อุ้ยใครยืนตรงนั้นน่ะ
อ้าว ผมราชาสปินนะครับ
อุ้ยราชาสปินมาดิครับเอาไปเท่าไหร่หรอก
ผมเปลี่ยนผลเกตเลยนะครับ
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะอุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเบาโดนเบา
ผมเปลี่ยนผมไม่ใช่ราชาสปินแล้วครับผมราชาผลเกตครับ
อ๋อ
เอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมใช้ฮาคิ เอ้ยอันนี้ขี้โกงนะเล่นอัด10M
ใช่เปล่าใช่เปล่า เสียงคีย์บอร์ดตักแตกตักแตกเลยอ่ะ
อะไรอะ skill ใส่ใครอะครับ
อุ้ยโดนโดนครับโดน เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันเกรียนจังวะทำไมมันเกรียนจังวะ
ผมไม่เคยเกรียนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรียนเกินเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 
อ๋ออ๋อ อ๋ออะไรอะ
เฮ้ยเกรียนเกรียน
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ90 ล้านแพ้ 1 ล้านโอ้
เฮ้ย ไม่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 เท่าไหร่
โอ้ 90 ล้านแพ้1 ล้าน เท่าไหร่วะโอ้90 ล้านกากกากจัด
เดี๋ยวคอยดู
ผมตึงสุด
คอยดูนี่เลย คือผลระดับตำนาน
ผม ผมตึงสุดในเซิร์ฟแล้วจริง
คุณต้องเจอผลสปรินต์ผม ขนาดแหละ
โอ้
อ่ะ
โอ้ กดหยุดคลิปสัก กดหยุดคลิปได้ปะ
ไม่ไม่ไม่
กูจะเปลี่ยนผลได้ไหมเปลี่ยนผลได้ไหม
นี่เป็นไงดูดู
ไม่ตึงครับ อ่าฮะอันนี้แค่อยากล้อนะอันนี้แค่อยากล้อ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ตัดเทนนี่ นี่นี่เดี๋ยวรู้ผมตึง
คนสู้ราชาสปินไม่ได้หรอก
ผมรู้อันดับหนึ่ง นี่ผมตัดเคนไง
เฮ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกเฮ้ยดูดูดูนี่ครับราชา
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับผมหลบครับผมเก่ง ผมมีตาทิพย์ครับ
ตาเลี่ยมมาเด้
อุ้ยดีนะไม่ได้เปิดเคน
ว้าว อุ้ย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  ไปเล่นเกียร์นะเนี่ย
ไม่เคยเกณฑ์ครับ
อุ้ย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  กูตกน้ำกูตกน้ำ
เออ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ยบินช้าบินช้าด้วย
เอ้ย90 ล้านหนีเลย90 ล้านหนีหนึ่งหนึ่งล้านอ่ะ เอ้ย90 ล้านเอาหน่อย90 ล้าน
เกียนกู
เอ้ย 90 ล้านตายแล้ว90 ล้านตายแล้ว90 ล้านตายแล้ว
เกียนกูเกียนกูกูโดนเกียนกูโดนเกียนกูแตก
เอ้ย90โอ้ easy easy เหลี่ยมเหลี่ยมตายวะ
เหลี่ยม
เคยผมกินผลเลิฟปะ
ถ้าไม่เท่าไหร่หรอกผลเลิบอะ
ผมกินเลยนะ
กินเลยเฮ้ยอย่าอย่า no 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 อย่านะโอ้
<laughs> ผมให้ครับ
ย
รัก
มาผมกินเองครับผมกินเองแค่นั้นแหละ
มาเหรอครับ
มา มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกคุณอะ
ผมต่อใช้ผมต่อให้ใช้ดาบอื่นเลย
งั้นผมใช้ดาบสิบ
ผมใช้ดาบอื่นเลย
ผมได้ใช้ดาบสิบเหลี่ยมนี่แหละ
โอ้ผมใช้โซเหลี่ยมๆอ่ะเออจริง
ดูสเต็ปครับ
อะไรครับ โอ้ย เฮ้ยไอ้ผมอันนี้ขี้โกงนะครับเนี่ย
โอ
คือผม้ไม่มีคือผมไม่มีฮาคิไงอันนี้คือมันไม่นับสกอร์
ย ไม่ผมแปลว่าผมสเต็ปถึงแล้ว
โมครับโมครับ หลบครับหลบผม ดิจิตอลครับดิจิตอล
ดูสเต็ป
เต็ดเหลี่ยม
ปึ๊บ
ๆใช่ไหม
โอ้ยโดนครับโดน ไอ้เกียนว่าเฮ้ย เอากูตาย
เอาเอา โอ้อะไรเนี่ย90 ล้านโอ้
เฮ้ย แบนก่อน
90 ล้านไม่ได้ตึง
แบน ให้ผมแบนแล้วอันนั้นแหละคุณโดนแบน
มา แบะแบะ มาเหรอครับ
เรียบร้อยครับคุณโดนแบนครับ
ไม่กลัวครับ เฮ้ยผมเด้งเอ้า
อุ้ยเอางุย
เฮ้ยรหัสกูโดนเบน
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เอ้า โดนเอ้าโดนเบนเฮ้ยเอารหัสกูคืนมาแล้วปลดแบนกูเลย
ไม่แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ปลดแบนผมครับปลดแบนผมครับปลดแบนผมครับ
กูเหลี่ยมกูเหลี่ยม กูเหลี่ยมกูออกเกมหนี
ปลด